สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำเหรียญโปรยทานอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ น่ารักมากง่ายๆ เพื่อนๆก็ทำได้นะคะ เป็นดอกบัวกีบสองชั้นนะคะเพื่อนๆ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย มีอะไรบ้างวันนี้นะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะใช้ริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นนะคะ ตาละคังนะคะ ริบบิ้นตาละคังเป็นกากเพชรนะคะ ด้านหนึ่งเป็นกากเพชร อีกด้านหนึ่งจะเป็นแบบธรรมดานะคะ ตาละคัง เราจะตัดความยาวอยู่ที่ แปดสิบห้า เซนนะคะ แล้วก็ตัดปลายแหลมแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะเพื่อนๆ ตัดทั้งสองข้าง เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ พับริบบิ้นนะคะ พับริบบิ้นให้ห่างกันประมาณ สามเซนนะคะเพื่อนๆ แล้วกดด้านท้าย ให้เป็นรอยชัดเจนแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มฐานสามก่อนนะคะเพื่อนๆ เริ่มฐานสาม เส้นที่หนึ่งเราหยิบขึ้นมาแบบนี้นะคะ หยิบขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็นำเส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สาม สอดผ่านห่วงเส้นที่หนึ่งนะคะ สอดผ่านห่วงเส้นที่หนึ่ง แล้วดึงเส้นที่สองลอดผ่านห่วงนะคะ แบบนี้เราก็จะได้ฐานสามนะคะเพื่อนๆ ฐานสามเป็นจั่วนูนแบบนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไป เราจะใช้เส้นด้านบนทุกเส้นนะคะ เราจะใช้เส้นด้านบนทุกเส้น เราจะทำข้างล่างก่อนนะคะ พับเฉียงขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นะคะ ด้านขวามือพับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายนะคะ เส้นนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะสอดแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ฐานหกเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ หยิบริบบิ้นขึ้นมาสามเส้นนะคะ เราจะหยิบเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ เสร็จแล้วเราจะทำหมุนไปทางขวานะคะ หยิบเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง และเส้นที่สามนะคะ เราจะวางริบบิ้นสลับลงไปหนึ่งเส้น แล้วหยิบด้านล่างขึ้นมาแทนหนึ่งเส้นนะคะ แล้วเราจะวางลงไปหนึ่งเส้น หยิบด้านล่างขึ้นมาแทนหนึ่งเส้นนะคะ หยิบ ด้านบนลงไปหนึ่งเส้น หยิบด้านล่างขึ้นมาแทนหนึ่งเส้นนะคะ ตอนนี้ด้านล่างของเราก็หมดแล้วนะคะเพื่อนๆด้านล่างของเราก็หมดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะลดริบบิ้นในมือให้เหลือสองเส้น เราก็จะวางเส้น ฝั่งขวามือสุดลงไปหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะสอดเก็บนะคะ เราจะใช้เส้นที่อยู่ฝั่งขวามือนะคะ สอดผ่านห่วง สอดผ่านห่วงแรกนี้นะคะ เส้นที่สองสอดผ่านเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองสอดผ่านห่วงสองเส้นนะคะ แบบนี้ เราก็จะดึงให้กระชับ ดึงให้กระชับแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็น เกลียวแบบนี้นะคะ เกลียวเขาจะหมุนตามกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำถูก เส้นทุกเส้นจะไม่เรียงซ้อนกันนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านมาอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไป เราก็ดึงให้กระชับนะคะ เพื่อนๆดึงให้กระชับ ขั้นตอนถัดไปเราจะนำเส้นไป วางพาดไปที่หน้าเส้นนี้นะคะ เพื่อนๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ เส้นด้านล่าง พาดไปสองเส้นก็คือเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองนะคะ พาดไปแบบนี้นะคะ เส้นถัดไป เส้นถัดไปเราจะทำเส้นนี้นะคะ เพื่อนๆ เราจะทำเส้นนี้ ก็พาดไปสองเส้นเหมือนกันนะคะ เส้นนี้ก็เหมือนกัน พาดไปสองเส้นนะคะ พาดไปจนให้เหลือริบบิ้นสองเส้นนะคะ เส้นนี้เราก็พาดไปเหมือนกัน เราจะเหลือริบบิ้นในมือสองเส้นนะคะ เพื่อนๆ เราจะทำเส้นทางซ้ายมือก่อนนะคะ ทำเส้นทางซ้ายมือนำมาสอดผ่านช่องนี้นะคะ เป็นเส้นที่อยู่ติดกับเส้นที่เราพาดลง ก่อนหน้านี้นะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดค่ะ อีกเส้นหนึ่งเราจะมาสอดสองเส้นก็คือสอดเส้นนี้และเส้นนี้นะคะ แบบนี้นะคะ พอสอดเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้เป็นลูกส้มแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ดึงให้กระชับเลยค่ะ ดึงให้กระชับแบบนี้เลย นะคะ ถ้าเราทำถูกนะคะ เพื่อนๆ เกลียวเขาจะหมุนตามกัน เส้นทุกเส้นจะไม่เรียงซ้อนกันนะคะ เพื่อนๆ จะไม่ซ้อนทับกันนะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราก็จะสอดเก็บตามปกตินะคะ พลิกกลับด้านมาเราก็สอดเก็บ หน้าเส้นของตัวเองนะคะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ สอดผ่านไปตามเส้นเดิมนะคะ ให้โผล่ออกตรงนี้โดยลอดผ่านสองเส้นนะคะ สอดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ สอดผ่านสองเส้นนะคะ สอดให้ครบทั้งหกเส้นเลยนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ อ๋อ ยังไม่สุดท้ายยังอีกหนึ่งเส้นนะคะ ริบบิ้นเขาจะงอหน่อยนึงนะคะ ริบบิ้นจะหมดม้วนแล้วค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆพอได้แบบนี้แล้วนะคะ เกลียวเขาก็จะหมุนเรียง เกลียวเขาก็จะหมุนเรียงตามกันแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับ ถ้าเพื่อนๆจะใส่เหรียญก็ให้ใส่ขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราจะไม่ใส่เราก็ใส่ตอนสุดท้ายก็ได้นะคะ แบบนี้ดึงให้กระชับแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ดึงให้กระชับแบบนี้เลย เราก็จะได้ลูกส้มกลมๆแบบนี้นะคะ ลูกส้มกลมๆดึงให้กระชับเลยค่ะเพื่อนๆ ดึงให้แน่นๆนะคะ เพื่อการเวลาเราทำกลีบเขาจะได้ไม่ไหลกลับคืนมานะคะ แบบนี้เลย เราก็จะได้ลูกส้มกลมๆแบบนี้แล้วเพื่อนๆ พลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ พอเรากลับริบบิ้นมาได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำในส่วนของกลีบด้านในนะคะ กลีบด้านในนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็ดึงริบบิ้นมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ม้วนปลายลงแบบนี้นะคะ ม้วนปลายลงแบบนี้นะคะ ดึงริบบิ้นมานะคะเพื่อนๆ ดึงริบบิ้นมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็ม้วนลงนะคะเพื่อนๆ ม้วนลงแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดได้เลยนะคะ สอดช่องที่อยู่ถัดไปนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เส้นถัดไปดึงมาม้วนลงนะคะ ม้วนให้เป็นแบบนี้นะคะ ก็สอดค่ะ นะคะ เขาก็จะเรียงกันไปแบบนี้นะคะ เรียงซ้อนกันไปแบบนี้นะคะ ดึงอ่ะบิดปลายลง ทำเป็นกลวย สอดค่ะ ดึงมา บิดเป็นกลวยนะคะ สอดค่ะ ดึงมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็บิดลงแบบนี้ แบบนี้นะคะ เขาจะเป็นกลวยแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็สอดเลยแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะได้แบบนี้แล้ว แล้วเราก็จัดกลีบให้สวยงามนะคะ จัดกลีบให้สวยงาม จัดกลีบให้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ เราจะดึงให้แบบฟูๆ หรือว่าเราจะดึงให้ชิดๆก็ได้แล้วแต่นะคะเพื่อนๆ แล้วแต่เพื่อนๆจะดึงนะคะ อันนี้เราจะดึงให้ชิดๆนะคะแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะได้แบบนี้แล้ว ตัวนี้เราจะดึงแบบว่าไม่ให้แน่นมากนะคะ ถ้าเราดึงแน่นมากกลีบเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะดึงเข้าไปแน่นๆนะคะ ดึงเข้าไปแบบนี้ นะคะ ดึงเข้าไปแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปเราจะทำในส่วนของกลีบนะคะ ทำส่วนของกลีบ นะคะเพื่อนๆค่อยๆจัดไปนะคะ ให้กลีบเขาเท่าๆกันนะคะ ให้กลีบเขาเท่าๆกัน ขั้นตอนถัดไปนะคะ ขั้นตอนถัดไปเราจะดึงนะคะ ดึง ช่องที่เราจะสอดนะคะ เพื่อนๆคือช่องนี้นะคะ ช่องติดกับเส้นที่เราทำเลยคือช่องนี้นะคะ เราจะดึงริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนปลายทำกลวยแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเลยนะคะ กลับคืนมาสอดช่องหนึ่งนะคะเพื่อนๆ กลับคืนมาสอดช่องหนึ่ง นะคะ กลับดึงมาสอดช่องหนึ่ง ถ้าเกิดเขาสอดไม่ได้เราต้องกดกดกลีบลงนะคะเพื่อนๆกดกลีบลง ก็สอดให้มันได้นะคะ แบบนี้เลยเราจะได้กลีบแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จะได้กลีบแบบนี้นะคะ กลีบดอกบัว จะได้กลีบแบบนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไปเส้นถัดไปนะคะ เราจะทำวนไปทางซ้ายนะคะ ดึง แล้วก็บิดเป็นกลวยแบบนี้นะคะ สอดค่ะ เราจะได้กลีบที่สองแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปหมุนไปทางซ้ายนะคะ ดึงกลีบขึ้นมา บิดค่ะ สอดค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกลีบอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ดึงมา บิดลง ดึงมาทางขวา บิดกลีบลง ดึงมาทางขวา บิดกลีบลง เราก็จะได้กลีบแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเราก็ ดึงนะคะดึงให้กระชับเท่าๆกันทุกกลีบนะคะเพื่อนๆดึงให้กระชับเท่าๆกันทุกกลีบ นะคะดึงแบบนี้ นะคะ กลีบเล็กกลีบไหนใหญ่หรือกลีบไหนเล็กเราก็ดึง นะคะ ดึงให้ปลายแหลมๆนะคะ ดึงให้ปลายแหลมๆแบบนี้ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ นะคะพอจัดเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้แบบนี้ที่เราจะทำกลีบถัดไปนะคะสอดก็คือเราก็จะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ดึงมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆดึงมาแล้วก็โค้งกับ สอดช่องนี้นะคะสอดช่องนี้ แบบนี้ สอดแบบนี้ นะคะ สอดให้ได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆดึงมาโค้งกับ สอดนะคะ แบบนี้ ดึงมาโค้งกับ สอด แบบนี้นะคะ ดึงมาโค้งกับ ดึงมา โค้งกลับแล้วก็สอด นะคะดึงมาโค้งกลับ ดึงมาโค้งกลับ นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆกลับพลิกมาด้านหน้านะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำกลีบแล้วนะคะทำกลีบซ้อนอีกทีหนึ่ง โดยที่เราจะบิดมาข้างหลังแบบนี้นะคะ บิดมาข้างหลังแบบนี้แล้วก็ม้วนมาข้างหน้าแบบนี้เหมือนเดิมนะคะเส้นที่เราจะสอดนะคะเพื่อนๆเราจะสอดเข้าไประหว่างช่องกลีบกลีบแรกกับกับเส้นนี้นะคะถอยหลังมาหนึ่งเส้นนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ ดึงมาแล้วก็ม้วนมาข้างหน้าแบบนี้นะคะเพื่อนๆทำเป็นกลวยแบบนี้แล้วก็สอดลงไปค่ะ สอดลงไปแบบนี้ นะคะเราจะได้กลีบแบบนี้ ได้กลีบแบบนี้นะคะชัดไหมคะ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไปดึง ม้วนเป็นกลีบแบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็สอดถอยหลังมาหนึ่งช่องนะคะสอดถอยหลังมาหนึ่งช่อง เพื่อนๆจะทำไปข้างหน้าก่อนก็ได้ทำไปข้างหลังก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ แบบนี้ถ้าเราทำมาข้างหน้าก็ได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆดึงมา ม้วนปลายลงทำกลวย สอดค่ะ ดึงมาทางขวา ม้วนปลายลง สอดค่ะ ดึงเส้นมาด้านหลัง ม้วนปลายลง สอด ดึงปลายมาด้านหลัง ม้วน สอดค่ะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะได้แบบนี้ เรา เราก็จะได้แบบนี้ นะคะ ด้านหลังนะคะเพื่อนๆ ด้านหลังเราก็ตัดได้เลย ตัด ตัดยาวพอประมาณนี้นะคะ เราจะสอดเก็บนะคะ เราจะสอดเก็บ ด้านหลังก็สอดเก็บปกตินะคะ ด้านหลังก็จะดึงมาแล้วก็สอดเก็บแบบนี้ นะคะเพื่อนๆ สอดเก็บแบบนี้ แบบนี้นะคะ ดึงแล้วก็พับไปข้างหลัง สอดเก็บ แบบนี้นะคะ ดึง แบบนี้ แบบนี้นะคะ สอดเก็บให้ครบทั้งหกเส้นเลยค่ะ ถ้าสอดเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังเราจะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ สวยงามมาก น่ารักน่ารักนะคะเพื่อนๆ แบบนี้เลย เหรียญโปรยทานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้มาทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ